สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ ขับรถออกมา ลัดเลาะดูน้ำ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนี่เลย ปั๊มขาวนี่ไม่ได้ลงคลิปไปน่าจะประมาณ สองสาม เดือนแล้ว ไม่ได้ออกมาสำรวจออกมาเยอะ ก็นานๆออกมาทีนึงครับ แต่ว่าน้ำก็ ยังไม่ใสเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไป ดูสีน้ำกันก่อน น้ำตรงข้างฝั่งนี่ก็ถือว่าใสอยู่นะครับ มองเห็นพื้นดินชัดแจ๋วอยู่ แต่ว่าถ้าเราออกไปลึกๆนี่ไม่รู้ว่าจะใสไหม โอ้ ถ้าลึกๆนี่เป็นแบบนี้นี่แจ๋วเลยนะครับเนี่ย ใสเลยนี่ มองเห็นพื้นน้ำลึกๆ น้ำตรงนี้อยู่ประมาณสามเมตร สองเมตร สามเมตร น่าจะประมาณสามเมตร เพราะลึกมาก มองเห็นอยู่ช่วงประมาณสองเมตร ดูครับฝั่งทางนี้ก็อุ้ย ใสครับ แบบนี้น่าใสแน่ๆ เมื่อ สองสัปดาห์ก่อนมีนานามาตกปลาอยู่จุดนี้แหละ เพราะว่าตกหน้าดินได้ปลาบ้า ปลาบ้าไซส์สี่โลสองตัว แต่ว่าเข้าดีอยู่ แต่ว่าข้างล่างมันเป็น มันดึงไปพันสาหร่ายแล้วมันหลุด หลาย หลายตัวอยู่ วันนั้นเข้าว่าเข้าห้าหกทีมั้ง แต่ว่าได้สองตัว เคยบอกนานามา ลองตกดูแล้ว แต่ว่า บอกว่ามันไม่กินว่างั้น เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนมาอ่อยเหยื่ออ่อยอะไรไว้ เดี๋ยวเราแต่ง ของแต่งตัวลงจุดนี้เลยครับ ไปครับ ตอนนี้ก็ เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราหาที่จอดรถร่มๆ แล้วก็ ลงแถวนี้เลยครับ นี่เลย อ่างนี้ปลายี่สกปลาบ้าปลาอะไรพวกนี้เยอะ ชะโดก็เยอะ ปลานิลก็เยอะ แต่ว่าตั้งแต่น้ำขุ่นไปนี่ ไม่ได้มาดำเลยครับ เดี๋ยววันนี้มาสำรวจดู เผื่อน้ำใส ไปครับ ตามไปชมใต้น้ำพร้อมกัน นี่เลยวันนี้ ดำลงมาจุดแรกนี่ใสนะครับ มองเห็นนี่ สองสาม เมตรเลย ดำมาจังหวะนี้เจอหลุมอยู่ด้านหน้าครับ แดงๆอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเข้าไปนะครับ ปลาไม่อยู่หลุมครับ แต่น่าจะอยู่แถวๆนี้ครับ นั่นครับอยู่ด้านหน้า โอ้ยิงเข้าไปจังหวะนี้ จังหวะที่ปลาพลิกตัวพอดีนะครับ ดูครับ โอ้ยิงฉลับไปนิดเดียวครับ ติดมาแต่เกล็ดครับ ติดอยู่ปลายปืน ดำถัดออกมานี่น้ำเริ่มเป็นสีเข้มขึ้นแล้วครับ แต่ก็พอมองเห็นอยู่ในระยะสองเมตรอยู่ครับ แต่ว่าน้ำก็ออกสีขุ่นๆอยู่ จังหวะนี้กำลังจะขึ้นหายใจครับ นี่ครับเข้ามาด้านล่างครับ นี่ครับยิงเข้าตรงแก้มพอดีครับ นี่ครับเข้ามาแทบชนนะครับตัวนี้ นี่ครับยิงเข้าแก้มเน้นๆครับ ดำถัดมาอีกฝั่งหนึ่งนี่น้ำขุ่นเลยครับ มองเห็นนี่ไกลอยู่แต่ว่ามันออกสีแดงๆนะครับ จะมองยากหน่อยครับแบบนี้ จังหวะนี้เจอปลาบ้าครับอยู่ด้านหน้า ลอย ตัดหน้าแต่ว่าเล็งปืนมาไม่ทันครับ ดำอยู่ลึกๆนี่ไม่เจอปลานิลเลยครับ ก็เลยย้ายมาดำอยู่น้ำตื้นๆครับ ตอนนี้ก็น้ำอยู่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ นี่ครับ ดำมาเจอปลานิลครับ แต่ว่า ตาจริงนี่มองไม่เห็นนะครับ ก็เลยมาดูในกล้องปรากฏว่าเป็นปลานิลนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วนะครับ ดำไปรวมๆน่าจะเกือบเกือบสามชั่วโมง น้ำก็กำลังจะเริ่มใสละ ดำอ้อมไปข้างฝั่งนี่ใสอยู่ครับแต่ว่าออกไปนิดเดียวนี่น้ำเริ่มขุ่นละ ออกไปฝั่งนั้นก็เริ่มขุ่นฝั่งทางนี้ก็ พอมองเห็นนิดหน่อย งานวันนี้ครับ แต้มเดียวเจอปลานิลหลายตัวอยู่แต่ยิงไม่ทัน ชะโดนี่ก็ไซส์ประมาณสามกิโล ก็มีนานาเข้ามาตกปลา ไปครับแต้มเดียวพอแล้ววันนี้ เวลาก็เหลือเยอะอยู่แต่ว่าไม่มีที่ให้ดำไปครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับฝากนานากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ